สวัสดีค่ะทุกคน大家好คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการพูดภาษาจีนยังไงให้เหมือนกับชาวจีนเจ้าของภาษามาเองนั่นเองค่ะ ชาวจีนนะคะเขาก็จะติดคำพูดที่ว่า ไอ้ยะไอ้ยะ เคยได้ยินกันบ้างหรือเปล่าคะ คำว่าไอ้ยะนะคะชาวจีนเขาก็จะใช้เวลาที่เขารู้สึกเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นเราไม่ได้เจอเพื่อนคนนึงมานานมากนะคะว้าวเราเจอแล้วเราตื่นเต้นจังเลยเราก็แบบเฮ้ยไอ้ยา好久不见你越来越漂亮นะคะแปลว่า ไอ้ยาไม่ได้เจอกันนานเลยนะเธอยิ่งนานยิ่งสวยนะ好久不见ไม่ได้เจอกันนานเลยนะนี่ก็คือเธอ越来越ยิ่งนานยิ่ง漂亮ก็คือสวย哎呀好久不见你越来越漂亮ไม่เจอกันนานเลยนะเธอยิ่งนานยิ่งสวยนะ ต่อมาอีกความหมายหนึ่งค่ะคำว่าไอยะนะคะนอกจากจะ แปลในความหมายที่เซอร์ไพรส์แล้วนะคะชาวจีนเขาก็ยังใช้ในความหมายเวลาที่เขาเจ็บปวดด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นเขาเดินไปชนโต๊ะนะคะก็จะแบบไอยะเดินชนเก้าอี้ไอยะ แบบนี้ค่ะเหมือนกับบ้านเรานะคะบ้านเราก็น่าจะโอ้ยเนาะ ต่อมาค่ะชาวจีนนะคะเขาก็จะติดอีกคำหนึ่งคำว่า那个นะคะ那个แปลว่าอันนั้นนั่นเองค่ะเขาจะติดพูดกันมากนะคะส่วนใหญ่จะใส่ในประโยคกันบ่อยๆเลยทีเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่น我要去那个超市买那个泰国香米我要去ฉันอยากไป那个超市ซูเปอร์มาร์เก็ตอันนั้น买ซื้อ那个泰国香米ข้าวหอมมะลิอันนั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่ภาษาจีนคล่องแล้วเก่งแล้วก็ระวังอย่าใช้คำว่า那个มากเกินไปนะคะยกตัวอย่างเช่น我要去那个地方买那个东西นะคะมันจะดูเป็นคนติดอ่างไปเลยนะจ๊ะ หัวข้อถัดมาค่ะการเรียกผู้ชายผู้หญิงนั่นเองนะคะชาวจีนเขานิยมเรียกผู้ชายผู้หญิงว่า男的女的นะคะ男的ก็คือผู้ชาย女的ก็คือผู้หญิงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น我昨天晚上去那个酒吧看到那个男的他很帅我นะคะฉัน昨天晚上ในตอนเย็นวันเมื่อวานนะคะ去ไป酒吧ไนท์คลับหรือผับนั่นเองค่ะ看到ได้พบเจอกับ那个男的ผู้ชายคนนั้น他很帅เขาหล่อมากนะคะ ตัวอย่างอีกอันนึงค่ะ那个女的是谁我每天看到他跟你妈妈打牌。那个女的ผู้หญิงคนนั้น是谁เป็นใคร我每天ฉันทุกวัน看到他มองเห็นเขา跟你妈妈打牌เล่นไพ่อยู่กับแม่เธอ那个女的是谁我每天看到她跟你妈妈打牌แล้วก็ยังมีนะคะคำว่า男的女的นะคะเราจะใช้กับบุคคลที่เราไม่สนิทชิดเชื้อไม่คุ้นเคยไม่รู้จักชื่อนั่นเองค่ะส่วนผู้หญิงผู้ชายที่เราสนิทชิดเชื้อนะคะรู้จักชื่อแล้วเราจะใช้คำว่า女人男人นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่น他是我最爱的男人เขาคือผู้ชายที่ฉันรักที่สุดนั่นเองนะคะ他เขา是เป็น我最爱的男人ผู้ชายที่ฉันรักที่สุดนั่นเองค่ะ หัวข้อถัดมาค่ะการตอบรับประโยคด้วยคำว่าโอเคได้เลยนะคะชาวจีนเขาจะไม่ใช้คำว่า好เหมือนที่ชาวต่างชาติใช้นะคะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เพื่อนชวนไปเที่ยวที่ไหนนะคะชาวต่างชาติก็ตอบว่า好ได้เลยนะคะแต่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ตัวเป็นๆเขาจะไม่ใช้คำว่า好เขาจะใช้คำว่า好的是的หรือ可以的นะคะใช้3คำนี้ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนนะคะ ชวนเราไปเที่ยวดอยสุเทพเนาะเพื่อนบอกว่า我们一起去素铁山玩吧我们พวกเรา一起去ไปด้วยกันสุเถียซานดอยสุเทพหวานก็คือการเที่ยวการเล่นนะคะ พวกเราไปเที่ยวดอยสุเทพด้วยกันเถอะ我们一起去素铁山玩吧แล้วถ้าเราจะตอบว่าโอเค เราก็ตอบว่า好的นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคำว่า好吧好吧เนี่ยความหมายค่อนข้างไม่ดีนะคะให้ทุกคนระวังในการใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีเพื่อนมาถามเราว่าเธอไปช่วยฉันย้ายบ้านหน่อยได้ไหมนะคะแต่เราดันตอบไปว่า好吧เพื่อนก็จะเสียใจนะคะเพราะความหมายมันออกแนวแบบไม่เต็มใจนะคะ好吧ก็ได้ ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเราตอบเพื่อนว่า好的โอเคได้เลยนะคะดูเหมือนเต็มใจมากเพื่อนก็จะแบบโอ้มีความสุขเนาะเขาเต็มใจช่วยฉันไปย้ายบ้านอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นขอให้ทุกคนระวังนะจ๊ะต่อมาค่ะน้องๆสังเกตคำว่าปะท้ายประโยคนะคะคำว่าปะใช้ปิดท้ายประโยคทำให้ประโยคดูแฮปปี้ขึ้นดูมีความสุขขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่น我们一起去吧พวกเราไปด้วยกันเถอะนะคะ我们พวกเรา一起ด้วยกัน去ไปปะ พวกเราไปด้วยกันเถอะนะ ต่อมาค่ะ我们休息一下吧我们พวกเรา休息พักผ่อน一下แป๊บหนึ่งพวกเราพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะ我们休息一下吧ต่อมานะคะคำว่าปะก็สามารถใช้แทนคำว่าหมะที่แปลว่าไหมได้ด้วยนะคะ ที่ปิดท้ายประโยคคำถามนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น你是小英的好朋友吧我没记错吧你是เธอคือ小英的好朋友เพื่อนสนิทของเสี่ยวอิงปะก็คือหมะก็คือใช่ไหมนั่นเองนะคะเธอชื่อเธอเป็นเพื่อนสนิทของเสี่ยวอิงใช่ไหมนั่นเองนะคะ我没记错吧我ก็คือฉัน没记错จำไม่ผิดใช่ไหม เธอคือเพื่อนสนิทของเสี่ยวอิงใช่ไหมฉันจำไม่ผิดใช่ไหมนั่นเองนะคะสรุปแล้วประโยคที่ใช้คำว่าปะนะคะมีประโยคเดียวที่เราต้องระวังนะคะก็คือเห่าปะนะคะเห่าปะก็แดะไม่เต็มใจนะคะดังนั้นขอให้ทุกคนระวังไว้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะคำว่า算了算了ช่างมันเถอะช่างมันเถอะนะคะคนจีนชอบพูดประโยคนี้มากเลยค่ะส่วนเหรอแปลว่าช่างมันเถอะนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น算了我们今天晚上不吃晚餐了吧下午吃太多了算了ช่างมันเถอะ我们พวกเรา今天晚上ตอนเย็นวันนี้不吃晚餐了吧ไม่กินข้าวเย็นกันแล้วเนาะ下午ตอนบ่าย吃太多了กินเยอะเกินไปแล้ว算了我们今天晚上不吃晚餐了吧下午吃太多了ถัดมานะคะคำว่าส่วนเหรอยังสามารถใช้บอกเลิกได้ด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่น我想我们还是算了吧แปลว่าฉันคิดว่าระหว่างพวกเราช่างมันเถอะเนาะ我想我们还是算了吧แล้วก็เดินสะบัดบ๊อบไปสวยๆนะคะคำต่อมาค่ะคำว่า no way ไม่มีทางนั่นเองนะคะภาษาจีนพูดว่า没门没门ถ้าแปลตรงๆนะคะก็คือไม่มีประตูนั่นเองค่ะ ก็คือไม่มีทางนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีเพื่อนขอมากินขนมของเรานะคะ เอ้我可以吃你的榴莲干吗？ Hey 我ฉัน可以สามารถ吃กิน你的ของเธอ榴莲干ทุเรียนแห้งมาไหม Hey 我可以吃你的榴莲干吗 เฮ้ยฉันสามารถกินทุเรียนอบกรอบของเธอได้ไหม เราไม่ให้นะคะ เราก็จะบอกว่าไม่เมินไม่มีทางนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายนะคะคำคุณศัพท์บวกคำว่าเฉิงโกนั่นเองค่ะเฉิงโกแปลว่าเหมือนหมาหรืออย่างหมานะคะเล่ยเฉิงโกเหนื่อยอย่างหมาเลยนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วแปลว่าเหนื่อยสุดๆนั่นเองค่ะเล่ยเฉิงโกเล่ยก็คือเหนื่อยเฉิงโกอย่างหมาคำต่อมาค่ะคุนเฉิงโกคุนก็คือง่วงนะคะคุนเฉิงโกง่วงเหมือนหมาง่วงสุดๆนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะต้งเฉิงโกต้งเฉิงโกหนาวสุดๆนั่นเองนะคะต้งก็คือหนาวสั่นนั่นเองนะคะคำสุดท้ายค่ะฉงเฉิงโกฉงเฉิงโกจนสุดๆนั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็คือเราใช้คำว่าเฉิงโกบรรยายขั้นสุดของคำคุณศัพท์นั้นๆนั่นเองค่ะเอาละค่ะ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้นำเอาความรู้ที่ได้เรียนในคลิปนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการนำไปคุยกับเพื่อนๆชาวจีนอย่างสนุกสนานกันไปเลยนะคะ